Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ที่สหรักษ์ฟาร์มครับ ผมชื่อเล่นชื่อว่าแอนดิวครับ หรือว่าเจ้าของฟาร์มสหรักษ์ฟาร์มควายงามบ้านดงมันครับพิกัดกะ อยู่บ้านดงมันครับตำบลสมสะอาดอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เฮ็ดจั่งใดจั่งได้มาเลี้ยงควาย
กะ ก่อนไปทหารเนาะครับ ผมก็มีเงินอยู่100,000ครับ ผมขายรถเก๋งออกคิดว่าจังใดเนาะจังสิได้เงินบาดไปเป็นทหาร กะหาเวียกพ่อก็เป็นผู้อยู่บ้านครับบัดพ่อเลี้ยงให้ก็เลยตัดสินใจไปซื้อควายมาครับซื้อควายได้3ตัว แม่ท้องทั้งสองแม่ครับบัดนี้ก็เอามาเลี้ยงเจ้าของก็ไปทหารครับผมบัด ก็เริ่มแรกก็มีควายอยู่3ตัว มันท้องบัดนี้เลี้ยงไปเลี้ยงมาจนฮอดใกล้สิออกลูกรู้ลูกครับทั้งสอง รู้ลูกแล้วบัดนี้ ผมก็ท้อตัดสินใจท้อ คือเป็นจั่งซี้เลี้ยงควายบ่รู้บ่คือจั่งใดก็เลยคิด ใหม่บัดก็เลยสู้ใหม่ครับผมบัดนี้ตัดสินใจ ก่อนที่มาเลี้ยงควายงามนี่ก็คือ จับควายน้อยควายหยังมาขายก่อนครับบัดนี้ก็ตัดสินใจขายชุดนั้นออกเลยชุดมันท้องชุดแรกที่เจ้าของซื้อมาเงิน100,000ขายออกปุ๊บบัดนี้ก็ไปจับควายงามมาครับบัดนี้ก็มีเพิ่นคนมามักนำมักนั่นเฮาก็แบ่งไปครับ ซื้อมาแสนขายแสนสองแสนสามเฮาก็ว่าไปกำไรตัวละ2-3 หมื่นครับ ก็ประมาณ10-20 โตนี่ครับปีนี้ก็ขายกับบ่หลายคือเพิ่นดอกแต่ก็พอได้เลี้ยงชีพเจ้าของนี่แหละครับกับปลดทหารออกมาก็ มาสานต่อครับผมให้มัน ไปเรื่อยๆ
ตอนนี้เลี้ยงควายไปในลักษณะในรูปแบบใดเป็นแบบเลี้ยงไป บ้านๆซื่อๆหรือว่าไปเลี้ยงควายสายพัฒนา
ครับก็ ตอนนี้ก็มันก็เข้าข่ายว่าลักษณะสายพัฒนาดีกว่าครับกับ เงินก็ประมาณค่านำเข้ามาก็แสนก็หมื่นก็มีครับก็มีควายบ้านๆมีควายสายพัฒนา ควายงามก็ทันได้มีคือเพิ่นดอกครับเพราะว่ามันทัน <laughs> ได้งามหั้นนะทันได้อันนี้คักก็ ความหมายก็คือก็มีการจับสายบ้านๆเขามาแน่จับออกมาขายไปถึงมันกำไรสิหน่อยแต่มันก็ได้เรื่อยๆครับผม
อนาคตมีแผนสิไปในรูปแบบใดเนี่ยเนาะครับ
ก็คิดไว้เนาะครับก็สิมี โครงการควายขุนเฮาก็สิหาควายผู้น้อยครับผม นำเข้ามาก็สิ ปล่อยออกไปแล้วก็สิหาแม่บอกเขามาอีก เพิ่มอีกให้มันได้10แม่ครับอนาคตความหมายของเจ้าของเนอะแต่ว่าจักยามใดเนาะครับผมก็สินำเข้ามาแล้วก็ เฮ็ดเป็นควายต้นน้ำครับจำหน่ายลูกเพิ่นออกไปครับผม ครับผมก็สิพามาแนะนำควายตัวแรกเนาะครับที่นำเข้ามาครับผม กับแม่นี่ก็เป็นลูกของ พญาหงส์ครับ กับบ่มีใบมีหลอดแต่ว่าแม่เพิ่นก็เป็นสายอุทัยครับผมก็ โครงสร้างตอนนี้อายุเพิ่นก็2 ปี 9 เดือนครับผม2 ปี 9 เดือนตอนนี้ก็ผสมไว้แล้วครับ รอตรวจท้อง ความสูงก็อยู่ที่145บวกครับผมก็ตีต่ำๆไว้ให้ ควายสาวตัวนี้ก็มีลักษณะเด่นเพิ่นก็ หน้าเขาเพิ่นงามนะครับนี่ มาเบิ่งครับผม เขาตากเขาเปิด หน้าคม หน้าโหนกหน้าควายผู้ครับผม คอเพิ่นก็ขึ้นนอกปานควายผู้ ฟันแท้หนึ่งคู่ ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่2นะครับที่สิมาแนะนำพี่น้องก็คือตัวนี้เป็นสายเพชรอุบลครับผม เป็นสาวท้องแรก ตอนนี้สถานะท้องทองใบ10 เดือนกว่าแล้วครับเลยกำหนดคลอดมา อาทิตย์หนึ่งแล้วท่านได้ออกนะครับผม ก็ เป็นควายที่มีลักษณะอ่างใหญ่หนาลึกนะครับ ก็เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งรอบๆครับผม เชื่อง น่าจะขี่ได้พุ่นละแต่ว่าเจ้าของบ่เคยขี่จักเทื่อ หลังนี่ มาเขาได้พุ่นละครับไป วันเบาะนั่ง ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สิเป็นชื่อว่านพเก้าครับผมเป็นลูกชายของ เก้าเจริญครับแม่เพิ่นนี่เป็น ลูกของเพชรอุดรนะครับผม ชื่อว่าแม่เพชรน้ำหนึ่ง ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ที่ ผู้หญิงเนาะครับ ผู้อิงทรัพย์สุวรรณฟาร์มอำเภอหนองพอกครับผม กาคันไผติดตามเพิ่นก็สิรู้จักอยู่เนาะครับแม่นี่ เป็นแม่เขาแม่รักเพิ่น ส่วนสูงแม่เพิ่นก็148นะครับผม กะ ตอนนี้อายุก็เขาจะเข้า9 เดือนแล้วครับ ก็อนาคตก็เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับผม ก็ซื้อมาก็กะว่าสิเก็บไว้สายเลือดพันธุกรรมเพิ่นมาดีแฮงครับ เริ่มกินอาหารนะครับลักษณะเด่นก็ นี่นะครับลำโตเพิ่นคอหนาจึด หนาทื่อลือ ครับผมหน้าตา หน้าเขา ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เล็บ เพิ่นนี่งามแฮงเนาะครับผม เล็บสั้นทีรี่แข้งขาก็ถือว่าโอเคครับควาย อายุส่ำนี้ครับ ก็มีความจุดเด่นก็คือ เงาหางครับอีกหม่องหนึ่ง เงาหางใหญ่ กกหางยาว ปลายหางลากครับ ชื่อว่าเจ้านพเก้าครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้อง แม่นี่นะครับชื่อว่าแม่ศรีสะเกษ กะ อายุเพิ่นก็มีลูกสามนี่ครับลูกสามออกมา ตอนนี้ก็เป็นสัตว์อีกแล้วลูกเพิ่นได้พอเดือนอยู่ครับได้เดือนหนึ่งมื้อนี้แหละหมู่บ้านครับผม เป็นลูกชายของเบิ่มพันล้านครับแม่นี่ก็มีความสูงอยู่141บวก ครับผม ก็ถือว่าแข้งขาเล็บเพิ่นก็ดีนะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องก็ ผลงานก็มีครับทุก นี่ ของแท้ครับนี่ เอาหางลูกเบิ่มพันล้าน อายุ1เดือนใบหลอดครบ
เราเลี้ยงควายนี่ มีรายได้แนวใดแหน่ครับ ปีหนึ่งเราได้ แนวใดครับ
ครับก็ตามที่เลี้ยงมาเนาะครับก็เลี้ยงมานี่ ปีเข้าปีที่2นะครับย่างเข้าปีที่2ถ้าฮอดเดือนมิถุนาก็ครบ2ปีเนาะครับก็ ประมาณปีกว่าๆ ก็สำหรับรายได้เนาะครับที่เลี้ยงมานี่ก็ ประมาณ ขายเข้าขายออกก็นับเบิ่งถ้าหักนั่นหักนี่แล้วก็ที่อยู่ที่ประมาณ 700,000 บาทนะครับปีนี้ปีเดียวครับผม ก็คือที่แรกเขาก็เลี้ยงควายแบบสายพัฒนาครับจับเขามาขายออกจับเขามาขายออกบานที่นี่ตอนนี้ช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็เริ่มจับ ควายแม่บอกเขามาแล้วครับก็สินิ่งๆจักหน่อยก็ บ่ค่อยเอาเขาเอาออกแต่ว่ามันก็ พออยู่นะครับก็เฮาก็เป็น อาชีพที่เสริมเฮาไปครับผมก็เป็นรายได้ต่อปีครับ ก็ถือว่าดีอยู่ครับก็สำหรับการเลี้ยงควายงามครับผม
แล้วถ้ามี พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นรับชมคลิปนี้อยู่นี่ เพิ่นอยากเลี้ยงควายเรามีแนวคิด ข้อดีข้อเสียฝากเพิ่นแนวใดแหน่ครับ
ครับก็ ถ้าสำหรับ ผู้ใดเนาะครับที่อยากเลี้ยงควายหรือว่ามือใหม่หรือว่าวัยรุ่นจั่งซี้ ก็คืออย่างผมนี่ก็อายุแค่22ปีครับผม22ปีเต็มเพิ่งปลดทหารมาครับ ก็คือผมอยากให้ต้องมีใจรักก่อนครับขั้นแรกก็ใจรักถ้าใจเฮามักนำเฮาจั่งสิเฮ็ดได้บ่แม่นว่าเห็นเขาได้แล้วอยากไปเฮ็ดคือเขาให้มันได้เลยมันเป็นไปบ่ได้ครับหม้องหั้น ก็คือมันสิมา ที่แรกเราก็ เฮ็ดไปเรื่อยครับเฮ็ดไปเฮ็ดไปเราก็ค่อยเฮ็ดไปเบิ่งไปบ่แม่นว่าเราสิอยากซื้อมาแล้วเราสิอยากขายได้กำไรเลยนี่มันบ่แม่นครับ ก็คือ เราก็ต้องเลี้ยงด้วยใจมักพร้อม ก็เบิ่งควายเราพร้อมว่า งามบ่ มีนั่นมีนี่บ่คันควายเรางาม ควายเรางามเราสิอยู่ลึกปานใดคอกเราบ่สะอาดบ่หยัง ก็ขายได้เป็นล้านคือกันครับก็ตามที่เห็นมาแต่ก็ระบบโรงเรือนเนาะครับก็อยากให้ เฮ็ดให้มันสะอาดแน่ครับเพื่อสุขภาพของงัวของควายเราก็คือ คอกเราสิตักขี้ซุมื้อครับนี่ ตักขี้ออกยามมื้อเช้าทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อคอกเราก็สิบ่มีขี้มันก็สิ สะอาดเนาะครับก็ สำหรับผู้ที่คือที่เลี้ยงควายเนาะครับก็มันก็บ่แม่นอาชีพที่ยากครับแต่ก็ต้องมีเวลาให้เพิ่นแหน่ เช้ายามมื้อเช้าก็2ชั่วโมงครับยามมื้อแลงก็2ชั่วโมงส่ำนี้ที่ผมเฮ็ดยามเว็นผมก็นอนเว็นครับบ่ได้เฮ็ดหยัง งานก็บ่ได้เฮ็ดคือเพิ่นดอกก็มีแต่อาชีพรายปีนี่แหละครับก็ เป็นอาชีพที่ ผมก็ตามที่ผมเฮ็ดมาปีกว่านี่ก็โอเคอยู่ครับอนาคตก็สิ พัฒนาอีกหลายครับอีกไกลหาแม่บอกเขามาไว้ เฮ็ดเป็นควายต้นน้ำไปฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับติดตามใครอยากเข้ามาเยี่ยมมาชมคอก ก็คือตั้งอยู่บ้านดงมันครับผม ติดถนนสี่เลนตัดใหม่ทางไปมุกดาหารครับผมก่อนถึงสี่แยกขายรถไถ จอห์นเดีย